สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลฝนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะคะ พี่สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะ สาขานี้นะคะเป็นสาขาเปิดใหม่เลยนะคะ สาขาที่ สาม ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ใครนะคะที่กำลังมีแผนออกรถยนต์มือสองนะพี่เกรด A เกรดคัดคุณภาพไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไม่กลับสีไม่กอไม้นะคะ น้องแนะนำนะคะพี่ๆออกรถกับน้องได้เลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้เช่นกัน มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเก็บเอกสาร เซ็นสัญญาให้พี่ๆถึงที่เลยนะคะ หากพี่ๆไม่สะดวกมารับรถนะคะ ไม่เป็นไรนะ เรามีบริการขนส่งรถสไลด์ส่งรถให้พี่ๆถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หรือใครนะคะที่กำลังกังวลนะคะ ไม่ว่าเรื่องจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์งวดผ่อนงวดผ่อนนะคะ หรือการดาวน์การอะไรก็แล้วแต่พี่อย่าเพิ่งกังวลนะ ทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเนาะ โทรได้เลยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะอ่ะแล้วก็ใครนะกำลังมองหารถขับกลับบ้านปีใหม่นะคะ ผ่อนเบาๆนะ บอกเลยนะคะ ทักมาหาน้องได้เลย ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ น้องมีรถผ่อนตั้งแต่ราคาประมาณเอ่อ ราคาของเราเริ่มต้นอยู่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะคะพี่ แล้วก็ผ่อนเบามากนะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ สี่พันห้าร้อย เท่านั้นนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาอัปเดตสต็อกนะคะ Toyota vios กัน บอกเลย vios น้องอะผ่อนผ่อนเบามากเลยพี่ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะ ใครที่ชอบนะคะ รถนะคะ สภาพเกรด A นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่กลับสีไม่กอไม้นะคะ แนะนำออกรถกับน้องได้เลยนะคะ หากพี่ซื้อไปนะคะ เอาไปตรวจเจอนะคะ ชนชนน้ำเอ่อชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ คืนเงินให้เต็มจำนวนเลย แล้วก็ของเรานะคะ ผ่อนเบาๆเลยเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รถคันแรกเลยเนาะอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาให้พี่ชมรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota vios นะคะอ่าเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่ หนึ่งจุดห้า มิตรนะ รถปี สองพันยี่สิบ คันนี้ราคาอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ผ่อนเบาๆเลยพี่ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน เท่านั้นนะ ใครที่ชอบนะ พี่แคปรูปหน้าจอเอาไว้ได้เลยนะ หรือโทรหาน้องได้เลยโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะคะ ยินดีนะพี่ให้คำปรึกษานะคะ แล้วเดี๋ยวน้องจะส่งรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ภายนอกภายในห้องเครื่องนะคะ ให้พี่ๆดูทุกจุดเลย โทรหาน้องได้เลยนะพี่นะ น้องขึ้นเบอร์ไว้ให้มุมซ้ายมือด้านล่าง ใครชอบสีขาวแคปรูปเอาไว้นะคะ เดี๋ยวไปดูคันสีเทาคันนี้กันบ้าง คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ รถเรานะบอกเลยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ราคาโคตรดีผ่อนโคตรเบาเลยนะคะ คันนี้เป็นตัว Toyota vios หนึ่งจุดห้า มิตรนะคะ ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะคะ ราคาอยู่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ คันนี้สวยตอบโจทย์ใครชอบนะคะ รีบแคปหน้าจอนะคะ รีบจองกันให้ทันนะคะ inbox หาน้องได้เลยนะคะ ที่ ไอ ดี Line เนาะ เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้นะอ่ะต่อไปนะคะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ เราจะไปกันแบบไวๆให้พี่ชม เพราะว่าเรามีเยอะมากๆเลยนะ Vios มีในสต็อกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยนะคะ ใครนะคะที่ชอบคันไหน อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้นะคะ เดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมให้เนาะอ่ะมาต่อกันที่คันนี้สีดำสวยๆเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า นะคะ เป็นตัวมิดนะคะ คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ออกรถศูนย์บาทได้นะคะ ของเงินเดือนนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ขึ้นไปนะคะพี่ออกรถได้แล้วนะคะ ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องมีคนค้ำประกันเนาะอ่ะต่อไปนะคะคันนี้สีขาวนะคะคันนี้ก็สวยนะคะรถเราสวยทุกคันพี่เป็นรถคัดเกรด A แน่นอนนะคะ ไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ไม่กลับสีไม่กอไม้นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ เอาหัวประกันให้เลยนะคะ คันนี้นะเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที รถปี ยี่สิบ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน เองพี่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ พี่ได้รถสภาพกริบๆแบบนี้เลย สวยๆเลย ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะคะ ใครชอบคันนี้พี่แคปรูปหน้าจอเอาไว้นะคะ ทัก ไอ ดี ไลน์ หาน้องได้เลยเนาะ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นอยู่มุมซ้ายมือด้านล่างแล้วนะคะ ที่ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสอง แคปมาเลยเดี๋ยวน้องส่งรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะคะ มาต่อกันที่คันนี้นะคะ คันนี้ก็สวยสีเทาค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Vios นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เอ็น ที เช่นกันรถปี ยี่สิบเอ็ด ราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ใครชอบรถสีเทาแคปเอาไว้ คันนี้ก็สวยนะ อ่า ใครนะคะกำลังกังวลเรื่องไหนพี่อย่าเพิ่งกังวลเนาะ น้องมีบริการไฟแนนซ์นะคะ มากกว่า สิบ สถาบันให้พี่เลือก ไม่ต้องกังวลเรื่องไฟแนนซ์ ไม่ต้องกังวลการงวดดาวงวดผ่อนอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องกังวลโทรเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันก่อนนะคะ เครดิตดีพี่ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดออกรถได้ด้วย ไม่สะดวกมาดูรถวิดีโอวิดีโอคอลดูรถกับน้องได้นะคะ ตลอดเลยนะคะ ในระยะเวลาในเวลาที่น้องทำงานพี่สามารถวิดีโอคอลหาน้องได้เลย เดี๋ยวน้องพาชมรถนะคะ ให้ถูกใจเลยจนกว่าพี่จะถูกใจเนาะ ต่อมานะคะคันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Vios เหมือนกันนะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า เอ็น ที นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน สีขาวสวยๆเลย ใครชอบนะคะ แคปรูปหน้าจอเอาไว้นะคะ คันนี้สวย สวยจริงๆเลยค่ะพี่ ใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆนะ น้องแนะนำเป็น Vios เลยพี่ ขับดี สมรรถนะการใช้งานก็ดีนะคะ ออปชั่นก็มีมาให้ครบๆนะคะ แล้วก็สวยตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ขับต่างจังหวัด ขับในเมือง ขับสบายแน่นอน ไม่ต้องกังวลอะไรเลยเนาะ แล้วก็ใครที่ชอบคันไหนอย่าลืมค่ะพี่ แคปรูปหน้าจอเอาไว้นะคะ เดี๋ยวน้องส่งรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมให้นะ หรือใครอยากดูรถรุ่นไหนเพิ่มเติม พี่ทักมาได้เลยหรือโทรหาน้องได้เลยน้องมีทุกรุ่นเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Toyota Vios นะคะ Toyota Altis นะคะ หรือพวกรถ พี พี วี เอส ยู วี นะคะ มีหมดเลยเนาะ Yaris Hatchback ห้า ประตู Yaris Ativ มีทุกรุ่น Honda Civic เอฟ ซี มีให้หมดเลยนะคะ หรือใครต้องการนะคะ รถกระบะรถตู้น้องก็มีให้นะคะ ทักเข้ามาก่อนนะคะ ทักมาพูดคุยกันก่อนนะคะ มีให้ดูทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ไม่รำคาญกันแน่นอนนะคะ ขอแค่พี่ๆทักมาน้องก็ดีใจแล้วเนาะ คันนี้นะคะเป็นตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า มิดนะคะ รถปี ยี่สิบเอ็ด ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ บอกได้เลยรถเรานะคะ เป็นรถคัดเกรด A แน่นอนนะคะ คุณภาพดีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่กลับสีไม่กอใหม่นะคะ รับประกันโครงสร้างให้ ภาษีพรบเรามีต่อให้ครบนะคะ ประกงประกันเรามีให้พร้อมเลยนะคะ หากพี่ๆท่านไหนชอบนะ ทักกันเข้ามาขอแค่พี่ทักเข้ามาแค่นั้นเองนะคะ น้องส่งให้พี่นะคะ ดูทุกรุ่นดูทุกรุ่นเลย ดูทุกคันที่น้องมีนะคะ จน จนกว่าพี่ๆจะถูกใจเนาะ ต่อมานะคะ มาดูคันนี้กันบ้าง คันนี้นำเหนอเลย นำเหนอเลย คันนี้ราคาโคตรเบาเลยนะคะ คันนี้ราคาอยู่ สองแสนนะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ราคาดีนะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เจ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะ เป็น Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบเจ็ด สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เองพี่ หาซื้อได้ที่ไหนพี่ราคาแบบนี้ สภาพใหม่แบบนี้ไม่มีนะคะพี่ แล้วก็ซื้อกับน้องรับประกันได้ด้วยนะ พี่ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ แล้วก็ออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะคะ ต่างจังหวัดออกรถได้นะคะ ไม่ยุ่งยาก ไม่ต้องกลัวว่าอยู่ต่างจังหวัดจะออกรถยากไหม ไม่ยากค่ะพี่ น้องมีบริการไฟแนนซ์วิ่งไปหาพี่ พี่รอรับรถอย่างเดียวสวยๆเลยนะคะ Yaris Hatchback ห้าประตูน้องก็มีเนาะ อ่า ใครที่ชอบนะคะ inbox เข้ามา ทักกันเข้ามา คันนี้บอกเลยว่า ราคาดีมาก สอง คันนี้นะ พี่ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะพี่ ใครชอบคันไหนอย่าลืมนะคะ inbox เข้ามา คันนี้เป็น Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง อี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ หกพัน เท่านั้นนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้จะเป็นล้อเดิมๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบสไตล์นะคะ แต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้ว แนะนำคันนี้เลย สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เหมือนกันนะคะ ราคาดีๆ สีแจ่มๆนะคะ รถคัดเกรด A คุณภาพหายากนะคะพี่ ซื้อรถถูกๆ ซื้อที่ไหนพี่ก็ซื้อได้นะคะ แต่ถ้ารถคุณภาพเกรด A บอกเลยต้องที่เราที่เดียวนะ ที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ ใครสนใจโทรเข้าหาน้องได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์ห้าหนึ่งสอง นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อที่คันนี้อีกคันหนึ่งนะ คันนี้เป็นตัว Toyota Vios เหมือนกันเหมือนกันนะคะ คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า มิดปี ยี่สิบเอ็ด ราคา สามแสนแเจ็ดหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ หกพัน กว่าๆเท่านั้นเอง ใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมนะ โทรหาน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะ ใครกำลังมองหาคันไหนสีไหนนะคะ คันนี้ก็สวยนะ สีน้ำตาลสวยๆ หายากมากๆเลยนะ ชอบนะคะ แคปรูปหน้าจอเอาไว้ ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะ หรืออยากได้เป็นสีเทาแบบนี้อ่าสีเทาแบบนี้เราก็มีนะคะพี่สวยเลยนะคะ คันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า มิตร ปี ยี่สิบ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ ใครชอบคันไหนอย่าลืมนะคะ แคปรูปหน้าจอนะคะ แล้วโทรหาน้องนะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะคะ ยินดีให้บริการนะคะ แล้วก็ยังไงน้องฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่พี่จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตรถเข้าใหม่กันนะคะ น้องจะลงคลิปให้พี่ๆดูทุกๆวันเลยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลากันไปแล้วนะคะ ที่ลากันไปแล้วนะ ฝากไว้ด้วย ฝากเบอร์ไว้นิดนึง ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง นะ สวัสดีค่ะ